สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำเนื้อทอดนะคะ เรามีสูตรที่ทำกินง่ายๆค่ะ เนื้อไม่เหนียวนะคะ แล้วก็อร่อยสูตรลงตัวมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูวิธีการทำนะคะ และเครื่องปรุง อยากให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้เราใช้เนื้อวัวประมาณ ห้าร้อย กรัมค่ะ แต่เราไม่แน่ใจนะคะว่าเรียกว่าส่วนนี้ชื่ออะไรนะคะ หากเพื่อนๆรู้ช่วยมาคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเบกกิ้งโซดา เกลือป่น ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นเนื้อวัวกันก่อนค่ะ เราจะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อวัวส่วนนี้เขาจะเป็นเส้นยาวๆมาค่ะ เสร็จแล้วเราจะหั่นตามขวางของตามเส้นเนื้อนะคะ เกตว่าเส้นเนื้อเขาจะเป็นริ้วๆไปค่ะ เราก็จะหั่นตามขวางนะคะ แบบนี้จะทำให้เนื้อวัวที่เรานำไปทำอาหารนะคะ จะไม่เหนียวค่ะ เนื้อวัวส่วนนี้นะคะ เป็นส่วนที่เราชอบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีมันแทรกด้วยนะคะ เวลานำไปทำอาหารเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะหั่นความหนาประมาณครึ่งเซนติเมตรนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดค่ะ จากนั้นเราจะมาทำการปรุงกันค่ะ เราจะใส่น้ำตาลทรายลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชาด้วยค่ะ เบกกิ้งโซดาจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เนื้อของเรามีความนุ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วขาวลงไปอีกประมาณ สอง ช้อนโต๊ะ และน้ำมันหอยอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เราลืมบอกส่วนผสมไปอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือน้ำมันพืชค่ะ เราจะใส่ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วคนทุกอย่างนะคะ ให้ผสมเข้ากันดีค่ะ เราจะนำไปพักไว้นะคะ เราจะพักนอกตู้เย็นนะคะ จะไม่ใส่ตู้เย็นค่ะ เพราะว่าถ้าเราใส่ตู้เย็นนะคะ จะทำให้เบกกิ้งโซดาทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ เราจะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วเราจะนำมาทอดกันค่ะ ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เนื้อของเราก็จะออกมาได้ประมาณนี้นะคะ เราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณค่ะ ไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าเราจะทอดทีละครึ่งค่ะ เพื่อประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ เราจะทอดใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะค่อยๆทอดและคั่วไปเรื่อยๆค่ะ หากเราใช้ไฟแรงในการทอดนะคะ จะทำให้เนื้อของเราเนี่ยแข็งแล้วก็ไหม้เร็วค่ะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของน้ำตาลและน้ำมันหอยนะคะ จะทำให้ติดกระทะด้วยค่ะ เราทอดมาจนสีได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สังเกตว่าเนื้อทอดของเรานะคะ ค่อนข้างจะชุ่มฉ่ำน่ากินเลยค่ะ สีสวยนะคะ แล้วก็จะไม่มีคราบที่ติดตรงก้นกระทะด้วยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อทอดของเรานะคะ มีติดมันนิดหน่อยนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆชอบเมนูเนื้อวัวนะคะ ก็ลองไปทำตามกันดูค่ะ สูตรนี้นะคะ เนื้อจะไม่เหนียวแล้วก็มีความนุ่มมากๆนะคะ รสชาตินะคะ ลงตัวอร่อยไม่เค็มเกินไปค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ วันนี้ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ